หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ถึงถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม สองประตูต่อศูนย์ จากการทำเข้าประตูตัวเองของยาคุบคิวิออร์ก่อนหมดเวลาเพียง สิบ นาที และก็เป็นทางหลุยส์ดีอาร์สที่มายิงตอกฝาโลงให้กับทีมของเราคว้าชัยชนะได้อย่างงดงาม สองประตูต่อศูนย์ ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบที่สี่ในศึก เอฟ เอ คัพต่อไป ทั้งนี้ผู้ที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูปลดล็อกให้กับทีมของเราได้สำเร็จก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเขาเป็นคนเปิดลูกฟรีคิกจนกระทั่งทางคิวิออทำพลาดเข้าประตูตัวเองดังกล่าวข้างต้น แต่หลังเกมทางมาร์ตินคีโอนอดีตปะกหลังระดับตำนานของทางเดอะกันสเนอร์ก็ออกมาชี้เลยว่าเยอร์เกนคล็อปควรจะปล่อยให้ทางอาร์โนได้ขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์อย่างที่เขาต้องการแทนที่จะไปล็อกตัวเอาไว้กับตำแหน่งแบ็คขวาที่จู้ตัวไม่ได้ชื่นชอบ ผมคิดว่าคุณควรจะปล่อยให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ลงเล่นในแผงมิดฟิลด์แบบที่เขาอยากเล่นนะคีโอนกล่าว เพราะคุณเองก็คงไม่มีทางปล่อยให้ทางสตีเฟนเจอราร์ดต้องไปลงเล่นเป็นแบ็คขวาหรอกจริงไหมล่ะ ล่าสุดนักข่าวก็ได้นำเอาประเด็นนี้ไปยิงคำถามใส่ตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมัน ที่ซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับมาอย่างชัดเจนเลยว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจไม่ว่าเขาจะถูกส่งลงไปเล่นตรงไหนก็ตามที สำหรับประตูที่เราทำได้มันเป็นการทำเข้าประตูตัวเองเหมือนในเกมกับฟูลแลมใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดครอปกล่าว นี่มันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สุดยอดของเทรนต์อย่างแท้จริงเลยนะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมยืนยันกับพวกคุณได้เลยก็คือไม่ว่าเขาจะถูกส่งลงไปเล่นในตำแหน่งไหนเขาก็สามารถทำผลงานได้น่าประทับใจด้วยกันทั้งนั้นคุณจะสามารถเห็นได้ถึงคลาสการเล่นฟุตบอลของเขาอยู่เสมอ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของทางโจชัวคิมมิชสตาร์ดังจากทางค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก หลังจากเจ้าตัวเองได้ออกมาแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาไม่ต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดออกไปและมีความอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆหลังหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพั พันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าในตอนนี้เขาเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียของเราอีกเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น และบาเยิร์นเองก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวออกไปถึงการเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลย ดังนั้นมันจึงมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะยอมปล่อยตัวคิมมิชแบบตัดราคาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของทีมเราก็ออกมาปลุกเร้าต้นสังกัดเก่าของเขาเลยว่าให้ลองทดสอบทางบาเยิร์นด้วยการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีตั้งแต่ตลาดรอบนี้เลย ที่ซึ่งเขาก็เชื่อมั่นว่านี่แหละจะเป็นการเสริมทัพที่ perfect สำหรับทีมของเยอร์เกนคล็อป ผมคิดว่าบางทีลิเวอร์พูลอาจจะมองหาปะกหลังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพนะ เมอร์ฟี่กล่าว นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องเสียโจเอลมาติปไปจากอาการบาดเจ็บยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้ และนั่นก็ทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพาตัวของทางเวอร์กิลฟานไดหนักมาก จอเรลคอนซาเองก็ถือเป็นนักเตะที่ดีเหมือนกัน แต่เขายังคงขาดประสบการณ์อยู่นะ อย่างไรก็ตามหากเราอยู่ในโลกของอุดมคติแล้ว ผมเองก็อยากเห็นลิเวอร์พูลไปเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์อย่างทางโจชัวคิมมิชเข้ามา เขาลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งมิดฟิลด์และแบ็คขวาด้วย เขาเป็นคนที่สามารถกำหนดจังหวะการเล่นของเกมได้อย่างแท้จริง และเขาก็ทำมันได้อย่างมีคุณภาพในระดับสูงอีกด้วย แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนั่นแหละว่านี่คือโลกแห่งความฝันของผม แม้ว่าผมอยากจะให้มันกลายมาเป็นความจริงก็ตามที ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราที่กลับมาเป็นประเด็นพาดหัวข่าวในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียยังคงมีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขาหลังสัญญาของซาร่าในถิ่นแอนฟิลด์กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า นั่นทำให้แม้แต่ทางร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเราก็ออกมายอมรับว่าใจจริงตัวของเขาเองก็อยากจะเห็นโมอยู่กับทีมของเราไปจนกระทั่งแขวนสตั๊ดแต่การขายเขาแลกกับเงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารของสโมสรที่อาจจะต้องตัดสินใจในแง่ของทางธุรกิจ การย้ายทีมของคริสเตียโนโรนัลโดไปซาอุโปรลีกเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับลีกนี้เลยนะ นั่นทำให้บรรดานักเตะบิ๊กเนมคนอื่นๆพาเหรดกันย้ายตามไปที่นั่น ฟาวเลอร์กล่าว โมซาลาห์เองจะอายุครบ สามสิบสอง ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ และเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก แต่ความจริงก็คือเขาเป็นนักเตะมุสลิมอันดับที่หนึ่งของโลกใบนี้ นั่นทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นพิเศษในประเทศมุสลิมด้วยกันนั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมบรรดาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียถึงอยากได้ตัวเขามากขนาดนั้น ผมเข้าใจแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มองถึงเรื่องความแข็งแกร่งของทีมมากกว่าเรื่องในด้านการเงินการบัญชีของสโมสรแต่สำหรับผู้บริหารของทีมพวกเขาจะต้องมองในเชิงของทางธุรกิจ พวกเขาจะประเมินมูลค่าของนักเตะไปเทียบกับมูลค่าในตลาดก่อนจะมีการตัดสินใจใดๆลงไปอันที่จริงแล้วผมเองก็อยากจะเห็นซาร่าสวมเสื้อสีแดงเพลิงของเราไปจนกระทั่งสิ้นสุดเส้นทางอาชีพของเขา แต่ผมก็เข้าใจความเป็นจริงด้วยเช่นเดียวกันว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาเราอาจจะเป็นในอนาคตไม่ไกลนี้ด้วยที่การย้ายไปซาอุดิอาระเบียอาจจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์สำหรับทุกฝ่าย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องลีกซาอุกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอดีตนักเตะเก่าของเราที่เพิ่งจะย้ายไปที่นั่นแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมของเราที่ย้ายไปอยู่กับอัลเอติฟาด้วยสนนราคา สิบสอง ล้านปอนด์หลังเข้าคุยอนาคตกับทางเยอร์เก้นคล็อปแล้วรับทราบว่าสถานะของตัวเองไม่ได้รับการการันตีตัวจริงอีกต่อไป อย่างไรก็ตามหลังย้ายทีมไปได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้นตัวของเฮนเดอร์สันเองก็ไม่มีความสุขที่ตะวันออกกลางและอยากจะย้ายกลับมาเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและมันก็มีรายงานข่าวตามมาอีกด้วยว่าหนึ่งในจุดหมายปลายทางของเขาก็คือการกลับมาขอตายรังกับทางลิเวอร์พูลที่ซึ่งเขาเคยสร้างชื่อขึ้นมาอย่างชัดเจนและประสบความสำเร็จร่วมกับสโมสรมาแล้วมากมาย นั่นทำให้นักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของเยอร์เก้นคล็อปเลยว่ามันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เราจะได้เห็นเฮนเดอร์สันกลับมาสวมเสื้อของสโมสรอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าทางนายใหญ่ชาวเยอรมันจะได้ปิดตายในเรื่องดังกล่าวด้วยการย้อนคำถามกลับไปยังบรรดานักข่าวทั้งหลายตามสไตล์ของเขา สิ่งที่พวกคุณเอามาถามผมนี่มันมาจากการแถลงเองของทางเฮนโดเลยหรือเปล่าเขาพูดมาแบบนั้นเลยใช่ไหมครอปกล่าว อ้อมันไม่ใช่เขาเหรอที่พูดออกมามันมาจากการเขียนข่าวขึ้นมาอย่างนั้นหรือดังนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายใดๆกับตัวของผมหรอกนะ ตัวของเขาเองไม่ได้มีการโทรศัพท์มาหาผมถึงเรื่องนี้เหมือนกันอันที่จริงแล้วเราก็มีการพูดคุยกันอยู่นะแต่เราไม่ได้มีการพูดกันถึงประเด็นนี้เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรต้องมาพูดถึงกันต่ออีก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อทางมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ออกมาตีโพยตีพายกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเลยว่าทีมของเขาสมควรจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้มากกว่าลิเวอร์พูลหลังเล่นได้เหนือกว่าทีมของทางเยอร์เกนคล็อปตามมุมมองส่วนตัวของเขา อย่างไรก็ตามเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกหลังระดับตำนานของทีมเราก็ออกมาสวนกลับนายใหญ่เลือดสเปนิชกลับไปแบบหล่อๆด้วยการโพสต์ข้อความกลับไปเลยว่าลิเวอร์พูลของเราไม่ได้สนใจกับชัยชนะนัดนี้เลยด้วยซ้ำเพราะมันมีสิ่งอื่นที่สำคัญมากยิ่งกว่าที่พวกเขาจะต้องหันไปโฟกัสเรียกได้ว่าคำตอบของเขานั้นทั้งหล่อและเล่นเอาทางอาร์เตต้าต้องจุกอกแตกตายกันไปเลย ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยด้วยซ้ำนะ คาราเกอร์โพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขา แต่มันคือการที่เราไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเล่นเกมนัด replay ต่างหากล่ะ แต่ครั้นเมื่อเกมการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วมันก็ช่วยไม่ได้ที่เราจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะนี่คือผลการแข่งขันที่มีความสำคัญมากแต่สิ่งที่มีความสำคัญมากยิ่งกว่าสำหรับทีมของเราก็คือการได้เห็นทางหลุยส์ ดิอาซคืนกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาในสองเกมหลัง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ